สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับคินเจซอนกันอีกแล้วนะคะ ขอโทษจริงๆหายไปนานมากปกติแล้วเฟิร์นจะหายไปก็อาทิตย์สองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์แต่ครั้งนี้หายไปเกือบสองเดือนเกือบสองเดือนนะทุกคนคือแบบ โคตรนานต้องขอโทษจริงๆคือไม่มีเวลามาอัดคลิปไม่ใช่ไม่มีเวลาอัดอย่างเดียวนะต่อให้มีเวลาก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกจริงๆเพราะเฟิร์นไม่ได้ออกจากบ้านเลยอย่างที่บอกก็เลยไม่รู้ว่า โอ๊ยจะถ่ายอะไรดีก็ไม่รู้ซึ่งเราก็อย่างที่ ทำทำกันมาก็กลับมาโดยคลิป reaction เหมือนเดิมค่ะ <laughs> ค่ะก็ให้ นะคะไม่ห่างหายกันไปเท่าไหร่เนาะก็โอเค มารอบนี้ตามชื่อคลิปนะคะวันนี้เราจะมา reaction เพลงพี่ไม่หล่อลวงนะคะซึ่งพี่แบมแบมกันพี่มุกหรือพี่แบมแบม ก็อต เซเว่น นะคะนะเป็นคนร้องเพลงนี้นะคะประกอบ หนัง หนังภาพยนตร์ไทย อ้ายคนหล่อลวงเนาะเออถ้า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 เฟิร์นอ่านชื่อไม่ผิดนะ <laughs> เออเฟิร์นก็จำชื่อไม่ค่อยได้ซึ่งเรื่องเรื่องนี้เฟิร์นดู teaser มาก็น่าดูพอสมควรนะเออก็เลยแบบเดี๋ยวเห็นว่าจะเข้าเดือนธันวาเนาะเดี๋ยวเฟิร์นจะไปดู งั้นโอเคค่ะไม่รอช้าเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะไป
สายตาแบบเนี้ย คงดูเจ้าเล่ห์ไป ท่าทางแบบเนี้ย คงดูไม่ค่อยน่าเชื่อใจเธอยังสงสัยใน ตัวฉัน เลยยังไม่เชื่อใจ กัน ว่ากันว่าคนหน้าตาดีหลายคนไม่ก็มีได้จริงใจเลยสักคนแต่ฉันไม่ใช่อย่างนั้น
เฮ้ย
การกระทำและคำพูดของฉันไม่
ขอโทษที่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้พูดอะไรเลยเมื่อกี้นี้กำลังอึ้งอยู่คือ ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นพี่แบมแบบร้องเพลงไทยเต็มอะ หล่ออะ เฮ้ยเรื่องนี้เอาจริงน่าสนุกนะแบบดูจากโครงเรื่องก็ มันดู comedy มากอะจริง จริงๆแล้วอ่ะเฟิร์นอะฟังเพลงนี้แล้วแต่ว่าไม่เคยดู เอ็ม วี มันเลยเออ ก็เลยจะมาดูพร้อมกันกับทุกคนนะคะซึ่งทุกคนก็น่าจะดูก่อนแหละ <laughs> เพลงออกมาตั้งหลายวันแล้วเฟิร์นเพิ่งจะมา react อะไรวะ ฟังแต่เพลงแต่ไม่เคยดู เอ็ม วี เลยงง ไม่ใช่อย่างนั้นพูดถึงการกระทำ น่ารักอ่ะเออ โดยส่วนตัวเฟิร์นอย่างที่บอกเฟิร์นชอบแทกุกไลอยู่แล้วแน่นอนเฟิร์นก็ต้องชอบพี่แบมมากพอสมควร ยิ่งมาเจอผลงานแบบนี้นะแบบร้องเพลงไทยประกอบภาพยนตร์ไทยคือแบบปลื้มปิ่มอ่ะ <laughs> เฮ้ยอยากได้ท่าเต้นน่ะใครเต้นใครเต้นได้หรือมีใครสอนก็แปะลิงก์มาให้หน่อยดิ <laughs> อยากดูแล้วอ่ะ มันคงตลกน่าดูเลยอยากดูอ่ะ น่ารักโอ๊ยไม่รู้จะ react อะไรเลยอ่ะแบบว่าดูแล้วมันเพลินมาก ไม่ได้เพลินอะไรนะเพลินทั้ง เพลินทั้งเนื้อเรื่องของหนังมัน อ่ะโอเคจบละ ก็จบไปแล้วนะคะก็ อย่างที่เห็นอะเฟิร์น react อะไรไม่ออกเลยอะเพราะว่าแบบ มันน่ารักไปหมดเลยอะแล้วก็ มันดูมันมันเพลินอะเออเพลงเพลงเพลงมันเพลินมากเลยนะฟังฟังแล้วมันในนี่มากแล้วก็ <laughs> หนังแค่ teaser ก็ตลกแล้วเอาจริงๆคือแบบอยากดูมากเอออันนี้พูดถึงตัวหนังก็คือเท่าที่ดูเมื่อกี้มันแน่นอนมัน comedy แหละเออแล้วก็ คนที่มาเล่นก็เป็นแบบ เคยแสดงภาพยนตร์ใหญ่เกี่ยวกับ comedy มาแล้วทั้งนั้นอะก็เลยแบบมันน่าจะมันดีอะเออก็เลยอยากดูส่วนเรื่องเพลง ชอบเฟิร์นชอบอยู่แล้วเฟิร์นฟังบ่อยแต่ยังบอกไม่เคยดู เอ็ม วี นี่เพิ่งมาดูครั้งแรกเลยเอาจริงๆเออ ก็แอบเห็นคือแบบเพลงเนาะมันก็จะต้องมีผู้แต่งเออผู้แต่งเนื้อผู้แต่งทำนองผู้ประพันธ์เออโปรดิวเซอร์ director ผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแอบเห็นชื่อมาว่าตรงโปรดิวเซอร์ มีพี่แบมแบมด้วยไอ้ยาพี่แบมแบม produce เพลงเป็นโอ้โห ไม่ก็ตื่นก็ตื่นเต้นนั่นแหละเพราะว่าแบบ แบบออย พี่แบมประสบความสำเร็จในการดังไปทั่วโลกไม่พอเก่งไปหมดแต่งเพลงก็เก่งเต้นก็เก่งร้องเพลงก็เพราะดีไปหมดค่ะ <laughs> <laughs> มีความโปรโมทเมนตัวเองเบาๆนะคะ <laughs> ค่ะ ก็ จบกันไปแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ขออภัยค่ะ เอาใหม่ค่ะ ถ้าใคร เฮ้ย เป็นไรวะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะคะ ก็ขอโทษที่ห่างหายกันไปนานขนาดนี้เนาะ ก็ ยังไงก็จะพยายามมาให้ได้บ่อยๆ เท่าที่จะทำได้เลยนะคะ ก็ สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามผลงานพี่แบมแบมด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะตอนนี้ก็ดึกมากแล้วก็เที่ยงคืนแล้วนะคะ ก็ ยังไงก็ ฝากผลงานพี่แบมแบมและ support พี่แบมกันต่อไปด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ยังติดตามเฟิร์นมาตอนนี้นะคะ ก็ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย